สวัสดีครับผมกลับมาอีกครั้งกับการรีวิว unbox นะฮะ อันนี้กล่องยาวมาก Hyper Mode Master Gundam นะฮะ ก็จากซีรีส์หนึ่งซีรีส์ในเรื่อง Gundam Fighter นะ ก็คือเป็น MG แล้วก็นั่นแหละร่างทองนะฮะ เป็น P Bandai นี่นะฮะ ก็จะเป็นคล้ายๆว่าเป็นร่างสีทองล้วนนะฮะ นี่คือโหมด action นะฮะ ประมาณนี้ แล้วก็ด้านในก็จะประมาณนี้นะฮะ พร้อมตัวคนขับด้วยนะฮะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันว่ามีอะไรบ้างนะ อันนี้เป็นการแกะกล่องเช็คแผงยังไม่ประกอบนะฮะ ส่วนประกอบก็จะเป็นอีกคลิปนึงนะ โอเค เปิดมาว่าได้เรื่องคู่มือ ไม่ใช่คู่มือ เป็นกล่องด้านในอีกรอบหนึ่งนะฮะ นี่เป็นคู่มือการประกอบนะฮะ จะมีแผงด้วยกันทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 เฮ้ย 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 นะฮะ เหมือนจะมีขันน็อตด้วยนะ โอเค มี 11 แผง อันนี้ก็จะเป็นการประกอบและฉากแอคชั่นนะฮะ ประมาณนี้ มีติดสติกเกอร์ด้วย ทองดูแล้วน่าจะเป็นทองชุบโครเมียมนะฮะ ไม่ใช่ทองพลาสติกและพ่นสีนะฮะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันเลยดีกว่าเนาะ นี่นะฮะ เป็นทองแบบโครเมียมนะฮะ ไม่ใช่ตัวพลาสติกอะไร อันนี้ก็อาจจะตะไบยากนิดนึงนะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 มีน็อตด้วย 12 13นะฮะ ก็เหมือนว่าเนื้อในเป็นพลาสติกแต่ว่าเกาะด้านนอกเป็นทองชุบนะฮะ ชุบโครเมียมนะ13แผง เดี๋ยวประกอบจะแยกเป็นอีกคลิปนะฮะ ทำไมใส่แล้วมันยัดไม่ลง โอเคค่อยไปเคลียร์ทีหลัง มันมี13แผงเหรอ เช็คใหม่ดิ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 12เนี่ยมังด้วย13 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12เอ้ยช่างมันเถอะ น่าจะครบแหละ โอเคครับคลิปนี้จบเพียงเท่านี้นะฮะ ชอบถูกใจก็กดติดตามกันสนับสนุนกันด้วยการดูโฆษณาท้ายคลิปต้นคลิปหรือว่า สมัครสมาชิก ก็ได้นะฮะ หรือ ใครสะดวกโดเนท ตรง Super Thanks ก็ได้นะฮะ ขอบคุณไวรัส mini4wd นะครับ จำหน่ายรถและอะไหล่ทามิยานะฮะ ใครคิดถึงนักซิ่งสายฟ้าเรนโกเข้าไปเลือกชมเลือกดูได้มีลิงก์เพจกับลิงก์ Shopee อยู่ใต้คลิปนะเข้าไปดูได้เลยใครทักไปทางเพจของ Facebook ของร้านแล้วบอกมาจากช่อง White Cat ได้ส่วนลดอีก 15% นะฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ